สวัสดีครับก็มาพบกับผมช่องป๋าดากฟอร์จูเนอร์อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนมิตรภาพ แถวๆกลางดง ได้ยินว่า มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนไม่รู้จักที่อยู่ข้างๆอยู่ข้างถนนมิตรภาพที่จะไปนครราชสีมา หลายคนอาจจะรู้หลายคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะ เดินตามวันนี้เราจะไปหากันที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นอยู่ที่ไหน แต่ มีสายข่าวรายงานว่า อยู่ ประมาณกลางดง หรืออาจจะเลยกลางดงขึ้นไปหน่อยนึง เดี๋ยวเราติดตาม กันไปดูนะครับ ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ที่ หลายๆคนมองข้ามไม่เห็นมองไม่เห็นตัวองค์ท่านเพราะว่า ด้วยความไม่รู้หรือว่า อาจจะมีสิ่ง ปิดบังไม่ทำให้เราไม่สามารถที่จะมองเห็นองค์ท่านได้ ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ใหญ่นะครับสูง ก็ใหญ่ ไม่ใช่วัดไม่ใช่สำนักสงฆ์หรืออะไรนะครับเป็นที่ น่าจะ มีบุคคลที่ ท่านประสบความสำเร็จในการบูชาท่านแล้วก็มาสร้างองค์ท่านให้ คนอื่นได้กราบไหว้บูชาหรือเปล่าอันนี้ ผมไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมองหาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ขึ้นประมาณว่า ปั๊มปตท.กลางดงที่มีขายต้นไม้กันเยอะๆนะครับมีขายต้นไม้กิ่งพันไม้กันเยอะๆเดี๋ยวเราจะออกทางคู่ขนานดีกว่าเพื่อที่จะได้มองเห็นองค์ท่านได้สะดวกขึ้น เราออกคู่ขนานกันดีกว่านะครับ ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นปั๊มปตท.ปั๊มปตท.แต่ว่า ก็ สำหรับใครที่เคยผ่านไปผ่านมาแถวๆกลางดงก็คงพอจะทราบนะครับว่า เป็นอย่างไร มีไหมเอ่ยแถวๆนี้ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง น่าจะเลยกลางดงไปประมาณ พอสมควร น่าจะเลยตลาดกลางดงไปอยู่หรอกครับ นู่นหลวงพ่อขาวที่ว่านู่น มองเห็นอยู่ไกล
ผมยิ้มอะไรคะผมยิ้มพูดเดียว
ไปครับเราไปเรื่อยตามหากัน องค์ ท้าวเวสสุวรรณ
อืม เดี๋ยวยาก
องค์ใหญ่ไปไหว้ขอบารมีขององค์ท่าน ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข มีโชคมีลาภ แต่ว่าวันนี้วันหวยออกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
แม่เอามาอยู่ให้นายหญิง
เห็นเพื่อนๆเห็น
เขาลืมเหรอ
มีคนบอกว่า ใครที่มากราบไหว้ องค์ท่านแล้วก็ประสบความสำเร็จแทบทุกคนนะครับ ขอ หวยขอโชคขอลาภอันนี้ก็ เห็นบอกว่า มีความสำเร็จกันหลายคนอยู่ เดี๋ยววันนี้ป๋าดากจะพา ไปดู ขอนแก่น299เดี๋ยววันนี้ป๋าดากจะพาไปดูซิว่า จะเป็นอย่างไร นะครับ แถวๆกลางดงนี่ช่วงที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมา ค่อนข้างเยอะพอสมควร เพราะว่าน้ำ แถวๆไหลทางนี่ก็ยัง ไม่แห้ง ก็ยังพอมีน้ำท่วมขังอยู่ประปราย
มีป้ายอยู่ท้าวเวสสุวรรณเมื่อกี้เนี่ย
นี่ใช่เห็นป้ายใช่ไหม
ใช่ แต่อ่านไม่ทัน
ลูกอมอยู่ไหนลูกอมอ่ะ
มันกินขนมเสร็จไม่ให้อยู่เฉยเลยเนี่ย นั่งครับนั่งนั่ง
น่าจะอยู่ประมาณเนินข้างหน้าแหละครับ คิดว่านะ อันนี้ก็เป็นตลาดกลางดงขายผลไม้ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็คงจะทราบดี ว่าข้างล่าง เน่าครับ อย่าทำเสียง
แต่ทีนี้มันหายากนี่
โอ้นี่ไงครับ เจอแล้วครับเกือบเลยเกือบผ่านครับเกือบผ่าน เกือบผ่านครับท่านเกือบผ่าน เดี๋ยวเรามาจอดรถกันตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันเราจะลงไปกราบไหว้องค์ท่านนะครับ
ดูไปดูอะไร
เอา
ดูไปดูอะไรอ่ะ
ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับสักครู่นะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนเดี๋ยวค่อยเราก็ไปกัน
แกะเลย
เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะครับ
นี่ไงกดตัวนี้ไงมันก็ออกแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นแล้วก็กดแล้ว
ภาพอาจสั่นไหวหน่อยนึงนะครับเพราะว่า
กดไป
เลื่อนกล้องจากที่ติดหน้ารถไว้ก็เพื่อที่จะเราจะไปที่ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณกัน
ไป อมยังไม่ได้นะครับถ้าต้องติดแมสครับมา อมยังไม่ได้ครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยกินเอาเข้ามาขึ้นรถค่อยกิน
ขอมองนี้
ใส่กระเป๋าไว้เท่านั้น
สักครู่ หมุนหน่อยครับหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยสักครู่หนึ่งครับขอบคุณครับ
ใส่ไหม
ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ก็ขออภัยด้วยครับ
เปิดรถได้ไหม
กำลังหมุน
โอ้ย
โทษครับ